กูกำลังขับรถอย่างตั้งใจ
เฮ้ยแชมป์อยู่ไหนกันเนี่ยโอ้ไอ้คันนั้นใครขับรถเต้าหู้อยู่อะ
ตู้หู้โนโนเต้าหู้โนโนโนต้องตู้หู้
กู
ต้องเป็นรถเฮ้ยโอ้ยแหมลงไปดูเคลียร์ดิเฮ้ยเฮ้ย
ตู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 เทคมีไฮเออร์
เฮ้ย แม่งขับอย่างนี้ เฮ้ยจอดเคลียร์หน่อย
ไอ้เหี้ย จอดเคลียร์ไว้ไอ้เก้
รอรอรอ
ดิฟดิฟเป็นไงเป็น
มึงอย่า
รอ
ไงเป็นไง
อยู่นิ่งนะ
เอาละเอาละลูกพี่เดเหลี่ยมยิงมันได้เลยมันไม่จอดคุยดีๆ
โอเคได้จาวลินเตรียมออกโรง เรายิงจาวลินไปแล้ว
บอกไม้เคลียร์หรือยัง
ยังยังแม่งขับไวชิบหายจาวลินยังตามไม่ทันเลย
นักสิ่งสายฟ้าไงเนี่ย
อันนี้ก็พอจะตามทันอยู่
โอ้
ไอ้เหี้ยรถไม่พังเดี๋ยวเจอพลังเจอพลังน้ำแข็งของ
โอ้ ก็ตั้งจุดอันนี้ไว้ดิตั้งจุดเกิดไว้ดิ
เออนั่น
เออ
จุดเกิดตรง
เจอ
ว่ะต้อง
สะพานไม้ก็ได้น่ะนั้นตรงกลางสุดอะ
สะพานไม้เหรอวะ
เออสะพานไม้ที่นั่นน่ะไม่ก็ตรงไอ้บ้านอะตั้งไว้ในบ้านอะตั้งไว้ในบ้านอะ
บ้านเนี้ยโอเคเดี๋ยวกูไปตั้งไว้ที่บ้านนี่แหละ
ตั้งค่าชุดเหรอนี่นะตั้งค่าไงวะ
เฮ้ย ไอ้รถตู้หู
ว่าไงว่าไงเป็นไงล่ะมีอะไรสั่งเต้าหู้เหรอครับ
ทำไมอะมันเป็นอะไร ไหนใครใครต้องการความเร็วบอกพี่ได้นะครับพี่มีจรวด
เฮ้ย
เฮ้ยผมต้องการนะ
เฮ้ยจริงกูพูดจริงกูมีจรวดกูมีจรวด
ผมต้องการนะผมต้องการผม
เออสวัสดีครับสวัสดีครับตำรวจสวัสดีครับสวัสดีครับตำรวจ
อุ้ยน้องแชมป์อยู่ไหนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไปครับไปครับไปไหนเนี่ย
เออจะกลับบ้านนะครับกลับบ้านไปส่งเต้าหู้
ไอ้เหี้ยกูต้อง
อ้าว สักสักสักเสาไฟเปล่าเสาสักเสาไฟ
อาสัตว์มาดี
โอ้ไอ้
เปล่า
มาดีมาดี
เหี้ยแล้ว
ไอ้รถกระจอก
ตำรวจสภาพ
มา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 
ไอ้รถไอ้รถไม่มีตังค์ไอ้พวกรถไม่มีตังค์
อ้าว เฮ้ยโอ้โหล้อลื่นล้อลื่นอืม
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อให้ต่อให้ ต่อให้ต่อให้ถนนเนี่ยกูขับมาหลายปี
เออไปไหนครับหนุ่มไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับ
โอ้ยเออขอโทษครับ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 
อ้าว
เอาใครออกไปวะ
ใครหลุด
ฮะ
เอา
อ้าวเขาไปเขาเขาไป
เฮ้ย
เราเสรีภาพครับเพื่อนเราเสรีภาพอ๋อเย่
คือมันคือบิ๊กชิวหรืออะไรเนี่ยเอ้ยมึงยังไม่ตายเหรอเนี่ย
ยี่ชีเดี๋ยวผมจะทำให้ถนนเส้นนี้กลายเป็นถนน เอ่อซีเอ่อเขาเรียกว่านะ unseen ของประเทศไทยเองครับ
ฮัลโหลครับตำรวจครับมีคนเล่นยาอยู่ตรงที่สะพานครับมาจับด่วนเลยครับ
อะไร
เออ
ควันเต็มไปหมดเลยครับ
ครับอะไรครับ
เมื่อกี้นายเพิ่ง
ครับ
ไม่สวยเลยนะเพื่อนเมื่อกี้นายแจ้งตำรวจเหรอ
ไม่มีอะไรครับ เร็วเร็วเร็วเข้าตำรวจรีบมาเร็ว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 
อะไรวะ อ่าแป๊บนึง
เมื่อกี้นายแจ้งตำรวจเหรอ
ตำรวจกำลังไป
นายนายแจ้งตำรวจทำไมนะเพื่อน
ไม่ได้แจ้งไม่ได้แจ้งไม่ได้แจ้ง
ฮะ
ผมมาเปิดร้าน
นายแจ้งตำรวจทำไมเพื่อนหห้ามแจ้งตำรวจนะโอเคไหมเราดีลกันนะ
เปล่าเปล่า เมื่อกี้โทรหาพ่อเฉย เออ
พ่อมึงเป็นตำรวจกูจำได้
สวัสดีครับอยู่
เออ
อุ้ย
ไหนครับเฮ้ย
เออ
อุ้ยเฮ้ยตำรวจไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
อันนั้นศพใครอันนั้นใครรออยู่ครับ
เออ
เออไม่มีอะไรครับคาถานารูโตะหายตัว
ไหน ผมขอเช็คหน่อย
หายตัวแล้วกูเป็นนินจาเฮีย
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาพ่นไปทั่วเลยเนี่ยแถวเนี้ย
มึงฆ่าหลานกูไอ้เหี้ย
เขาพ่นไปทั่วเลยอ่ะนั่นน่ะเข้ามาแล้ว
สวัสดีครับผมมิสเตอร์บิทไทยแลนด์สนใจเล่นคอนเทนต์กับผมไหม
ไม่เล่นไม่เล่น นั่นไงไม่น่าเล่นกับมันเลย
นี่แหละโทษของคนไม่เล่นนี้
มานี่เลยมึงทำอะไรรถกูอืม เหี้ย
มีสปีดเป็นปะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีเอาไงดี
มีสปีดมันมาแล้ววิ่ง วิ่ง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 
เอาเบเดเบเดตอนนี้เราเจอศัตรูเราต้องการกำลังเสริมอ่ะ
ไปด้วยกันไหมพี่
ทำไมตรงนี้มันดำทำไมป่านี่มันดำจังเลยใครเผาป่าเนี่ย
เดี๋ยวผมขับตามไป ไปเลย
เออผมลงตรงนี้ครับขอบคุณมากครับ
เราไปทางไหนอะ
ครับเป้
เราจะตามล่าไอ้หอเฮียนั่นแม่งฆ่าซ้ำศพกูไอ้เฮียกูเป็นผู้เล่น Free Fire มาก่อน
ได้เลย
ชุดไป
คุณรู้ไหมมันอยู่ทางไหนอะ
โอ้รถพี่นี่เสียงพอดีนะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแต่มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ โอ้ยพี่โอ้พี่เร็วเกินพี่โอ้เอ๊ะโอ้ย
แก๊สแก๊ส โอ้โหพอดีพอดีเพิ่งขับคันนี้ครั้งแรก
เฮียต้นไม้ ให้ผมเอาออกให้ไหมพี่
แก๊สแก๊สแก๊ส
ผมเป็นมิสเตอร์บิดผมทำอะไรก็ได้ เฮ้ยเย็ดเก้โอ้ยพี่เย็ดเก้ พี่มาแล้ว
นี่ นี่
หนีพี่หนี โอ้ยเฮียแชมป์ โอ้ยเฮียพี่เดี๋ยวผมเอาปากกาอากาศยานแป๊บนึง
โอ้
ตรงนั้นทำอะไรอ่ะ อันนั้นเขายืนอะไรวะเดี๋ยวไปดูหน่อยดิ
ช่วยด้วย
หน่อยครับ
ลงมาได้ไหม
ฮะ
มีเรื่องให้ช่วยนิดหนึ่งพอดีรถมันจมน้ำ
ได้ได้
เอาอุปกรณ์ซ่อมรถไหมพี่ นี่นี่พี่อยู่ข้างหลังนี่ไอ้เหี้ยพูดได้ด่าได้เฮ้ย
กำลังซ่อมอยู่ เฮ้ยไม่เอาคันนี้ไม่เอาไม่เอาคันนี้ไม่เอาคันนี้
พี่เป็นอควาแมนเหมือนกันเหรอ <laughs> พี่เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับผมเหรอ
ไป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 โอ้ยคนมากเลยเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวให้กินเต้าหู้ฟรี
อะไรวะนะ
วู้รอดละ
ไอ้เหี้ยนึกว่าเจมส์บอนด์นี่สัส
<laughs> เฮียโคตรเท่โคตรเท่
ดูดิว่าจะรอดได้นานแค่ไหน
อะไรนะ โอ้ยแย่ว่ะ
เฮ้ยแมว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 
ไปกระโดดสะพาน
เปิดตัวตรงสะพานกูรอดูเลย
ตูมเรียบร้อยขอบคุณมากแต่ยางยางกูแตกว่ะรอแป๊บนึง
อ่าฮะเราทำไงต่อปรับใช้เหรอ
ปรับใช้มันจะอยู่ในตู้กันใครทำเหี้ยอะไร
โอ้
เฮ้ยไม่ตาย
ทำไมแกถึงทำอย่างนี้
เขาไม่ตาย
ยูจิไม่เงย <laughs> ไม่ตายแต่รถเต้าหู้สุด
Where you go I go
ที่รักกูตายแล้วมึงก็จะตายด้วย
มึงจะตายตามรถเต้าหู้ไปเลยไอ้ย่าอัวอยากมีชีวิตสงบสงบ
รอแป๊บนึง
ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้เหลือแต่รถอะแก๊สยังไม่เอาได้ไหมพอดีแก๊สยังไม่ส่งนะเขายังไม่มา
เอ้ย
เอาไปแครอทก่อนแล้วกันนะ
เอารถมาก็ได้เอารถมาก็ได้มาเดี๋ยวมาเข้ามาอัวรออยู่ในบ้านเข้ามาเอาตังค์ในบ้านอัวได้เลย ชิบหายหมดแล้วโอ้ยชิบหายหมดแล้วบ้านอัวไอ้เหี้ย ใครแม่งระเบิดบ้านกูวะ
อ่ะ มีทบ เจ้าบังอาจทำอย่างนี้คิดดีแล้ว
โอเค
เออ
หรือ
มึงมึงมึงเก็บไก่ฟ้าแล้วกัน
อืม ต่อไปคือมึงไอ้แชมป์
มึงเก็บตังค์ไก่ฟ้าแล้วกันกูไม่เกิดนะบาย
มาแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยเบียวไอ้เหี้ย
Again, for this is the end.
โอ้โห
ไม่ไม่เลิกเล่นเลิกเล่นนิวเคลียร์
โอ้โหสภาพ
เราเล่นตูดมึงแทนไงอืมอืมตูดสวยดีนี่
อ้าว
อะไร
ไอ้เหี้ยแล้วเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ยกูแค่
เออ มึงด้วย อืม
กาก
โอ้ย พอมึงเลยเหี้ยแล้วกูผิดอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
แชมป์มึง
อ้า
มันนี่มันชี้
เอ้ย
ดีดีกว่า
ไอ้แชมป์มึงลืมแล้วเหรอว่ามึงทำอะไรกับพี่
อ้า ไม่ตาย
เฮ้ยไอ้ฟานไอ้แชมป์มันยังไม่ตายสารต่อให้ที
ได้เลยขอปิดชีวิตมึงก่อนละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยว
กัน
เดี๋ยว
ไม่ตายไม่ตาย
เออไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูปิดบินเลยเนี่ย
อ้าเหี้ยเอ้ย
หนีไปไหนไปไหน
แม่งเอ้ย อย่าพึ่งดิไอ้ขับเครื่องบิน ไอ้ขับเครื่องบิน
ขับเครื่องบิน ขับเครื่องบิน
อะไรของมึง
โอ้ยว้า
โอ้โหมึงยัง โอ้ไม่
เครื่องบินโต
เครื่องบินโต
โอ้ shit โอ้รถบินได้
เครื่องบินโต
โอ้
เออผมอยากชนะแล้วพี่พอดีผมมีแชมป์ต้องไปเอาอีกหลายที่อะพี่
อีกแล้วเหรอ พูดนี้ใช้ไม่แพ้อีกแล้วเฮีย
<laughs>
อะไรกูอยากให้อุ้ย ตะเบดทำอะไรอ่ะ
เสกรถทาง เอ้าเฮ้ยเหี้ยมีคนไอ้แชมป์
ทำอะไรผม
ไอ้พี่สมิธ
เว
อย่าทำรถพี่สมิธ
มานี่
โอ้
อืม <laughs> นี่ไงหนึ่งคิวหลอมหลอม
นี่ไงหนึ่งคิว
โอ้นั่นแย่
เออ
เมื่อไหร่จะเลิกขาดมา
วิตามินไทยแลนด์ไอ้เหี้ยจะได้แข่งไหมเนี่ยน้อง เออ
ใครถอยชน เอ อี กูเป็นรอยวะ
เฮ้ยได้แข่งหรือยังเนี่ย
อ้าวไอสัตว์มึงลงมาดิมึงลงมาดิข้างหน้าลงมาดิลงมาดิลงมาดิ จะลงไหม
อุ้ยพี่โทษที
ใช่
ล้อกู ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยล้อกูซื้อชีวิตมึงได้เลยนะ
นี่ถูกหยามเลยหยามเลย
เอ อีกูเป็นร้อยก็ชีวิตชีวิตมึงสิบชีวิตอะ
เร็วพวกมึงอ่ะแข่งไปก็
รถเร็วอ่ะดูดิ
นำมาเลย
แพ้อยู่ดี
ดูดิดู
พวกรถ
ไม่รู้จะแข่ง
ดิดูดิ
รถอะไร
ทำไม
ดูมันเบรกไม่อยู่มันเบรกไม่อยู่
อู่ แม่งรถ กระจอกพวกมึงอะนำมาเลยคุณอยู่หลังแดงไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ให้ใครนำใครนำรถกากนำก่อนนะครับรถกากนำไปเลย
test สนามเปล่า
มึงนำไปเลยพวกรถเทพรถกากาพวกมึงนำมาเลย
test สนามเปล่าขับวนเปล่า warm เครื่อง warm เครื่อง
เอา warm เครื่องก็ได้ warm เครื่องก่อนก็ได้เดี๋ยวผ่านสะพานนี้เมื่อไหร่คือเอาจริงนะทำแล้วกูนำแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหล้อกูยางรั่วเลยรถกูยางรั่วเลยฮัลโหล
โดนอะไรยังด้วย
โอ้โห
อะไรน้องรถพี่อยู่แล้วรถพี่ธรรมดาอยู่แล้ว
สวัสดีครับ
ครับพี่
นี่นี่เครื่องเดิมมะเนี่ย
ไม่รู้ไม่กี่เลี้ยวอ่ะหักโค้งตลอดเลย อากาศ
แหมแซงหน่อยแรงขึ้นมาทันทีเหมือนอ้ายความ ว้ายความความความว้ายว้ายว้ายเนี่ยรถแรงก็เป็นอย่างเงี้ยครับแรงเกินก็ฮะ
ก็ล้อกูล้อกูยางแตกไอ้
อ่าครับคนที่เสียงโอ้โหใครขับรถกระบะ
โอ้ยเฟอร์รารี่แม่งขับยากที่หายเลย
ว้า
อ้าวว่าไงครับ
ก็เอาไอ้แชมป์วิ่งไม่รอดเลยโอ้ย
เฮ้ยอ้าวอ้าว ชอบกู
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยไอ้เหี้ยกระบะซิ่งไอ้สัส
โอ้ ย
กระบะซิ่งไอ้เหี้ยขอทีนึงดิอืมไปเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย
เดี๋ยวแม่งโดนดิบ
อืมแน่นอนแน่นอน
ว้าย
นี่ผมมาไกลแล้วเนี่ยพวก
นี่ไงช่วย
ผมมาไกลแล้วเนี่ยไอ้พวกรถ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 ถูกอยู่ไหนครับ
ดูถูก
รถถูกนำอยู่ครับตอนนี้
ดูถูกอะมึงดูถูก
รถเก้าศูนย์นำอยู่ตอนนี้
เหี้ยเก้ แต่รถกูเครื่องพังนะเพื่อนรถกูพังทั้งคันเลยเหี้ยแม่งมีคนยิงกูก่อนออกตัวไอ้สัส
โอ้กู
แม่งมีคนเหลี่ยม ไม่งั้นยางกูจะแบนงี้เหรอเพื่อน
อ้าว shit
เอาเอา เอ้ยพี่เราเราแข่งกันด้วยมิตรภาพไหมพี่
สูญเสียการทรงตัว ครับครับครับ
เราแข่งกันด้วยมิตรภาพดีกว่าเดี๋ยวผมช่วยพี่เอง
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
โอ้ยรถแม่งได้หายไปหาแม่งก็ดีกันเลยวะ
รถกูใจเครื่องเจ็ตไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยแล้วทีนี้ยางแตกสองล้อเลย โอ้ยรถแรง
โค้งนี่หว่า
ไม่ลองรถแม่งไอ้เหี้ย
คิวยังวะ คนอื่นไปไหนหมดวะ ลงยัง
อืมถามหาผมอยู่เหรอพี่เงี้ยว
แล้วก็เข้าป่าไปเลยวะ
ว่าแต่พวกพี่ถามหาผมหรือเปล่า
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีใครถามหามึงเลย
ไม่ได้ถามเลยสัตว์
มาทำเหี้ยเลย
<laughs>
ออกมามอบของขวัญนะที่หนึ่งก็ได้กระสุนไปกินอิ่มๆเลย แม่ง ไม่น่าแข่งด้วยเลย
วี วอวีวอ
มาช้าไปพี่บอก
มึงไม่ต้องมาไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องแล้วไม่ทันแล้ว